สบายดีเนาะ มื้อนี้เฮาก็มานั่งรถชมภูพานราชนิเวศเนาะ ตอนนี้เฮาก็เดินทางมาฮอดภูพานราชนิเวศแล้ว เพราะจุดมุ่งหมายปลายทางเฮาก็คืออำเภอกุดบากจังหวัดสกลนครเนาะมื้อนี้
ลง ลงรถลง
ตามข้างทางเพิ่นก็มีการ
76448 โอ้สวยมากเลย
ปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่
เลขเจ้าอาวาสมาตัวเนี่ย เลขเจ็ดเอื้อยน้องมักเนาะเลขเนี่ย
ก่อนจะฮอด โค้งปิ้งงูเนาะ
ตัวนี้ก็จะมี ช้างข้ามถนนนะ ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เพิ่นอาจจะสร้างเป็นสวนสาธารณะ ตอนนี้เราก็ฮอดโค้งปิ้งงูแล้วเนาะ เป็นหลายเดือนเติบที่เราบ่ได้ขึ้นมาภูพาน ก็เห็นความแปลกใหม่ของ
สวนใหม่ไปเลยว่ะ
โค้งปิ้งงู เพิ่นก็มีการ
ปลูกต้นไม้แล้วก็มีถนน
ปลูกต้นไม้ใหม่
เดินด้วย
ทำหลักกิโลใหม่
โอ้ลักกิโลใหม่เลยเนี่ยแฟนก็เก่าเลยนะ
ทำเป็น
เดี๋ยวกลับมาจะมาถ่ายรูป
ที่ถ่ายรูป
ถ่ายวิดีโออยู่ จักโดนมาได้แล้วบ่ได้มาเนาะจักเปลี่ยนแปลงขนาดเลยว่ะเนี่ย
ขึ้นมาคราวนี้ก็มีการ
เปลี่ยนแปลงขนาดเลย
เปลี่ยนแปลงแปลกหูแปลกตาไปหลายเติบ
งามกว่าเก่าแล้วเฮ็ดเป็นบ่อนจอดรถแล้วก็ออกไปย่างเล่นนะ
ทางตัวนี้ก็เป็นทางจากสกลนคร ลัดไปใส่อำเภอภูพาน
เสริมต้นไม้
ลงไปใส่อำเภอ
เอาต้นมันนั่นเอาต้นนั้น
สมเด็จเข้ากาฬสินธุ์เนาะ เส้นทางสาย
ขามออกมาเฮ็ดเป็นบ่อนย่าง
ข้ามภูพานนี่ก็ได้
สวยแล้วสวยแล้ว
ชมบรรยากาศ
เขาที่สร้างสกายวอร์ดแต่ว่าอย่างนี้
ที่ภูพาน
สร้างเป็นบ่อน
กำลังสร้างเสร็จใหม่ๆก็สวยงามเนาะ
จุดชมวิว
ตอนนี้เราก็เข้าแยกไปที่อำเภอกุดบาก ระยะทาง 19 กิโลเมตรครับ สองข้างทางก็มีต้นไม้ที่สวยสดงดงาม ของฤดูฝน ก็จะเป็นโค้ง โค้งแต่ไม่มาก ลงภูพาน กุดบาก เราก็ลัดไปใส่อำเภอวาริชภูมิ ใส่พังโคน ออกมาสู่ ทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วตอนนี้ บางคนก็ดำนาเสร็จ บางคนก็ยังไม่เสร็จ ตอนนี้เราก็มาถึง วัดกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร ร่วมงาน ไว้อาลัย พระครู วิทิต สังฆการ ร่วม ทำบุญแล้วเราก็เดินทางกลับมาที่ โค้งปิ้งงูเหมือนเดิม
ต้นไม้มันบ่แม่น ยังสวยเลยจัง เฮ็ดซากุระเนาะสำหรับคนท่องเที่ยว ซากุระ
ชมบรรยากาศสองข้างทางของโค้งปิ้งงูครับ
ออกกำลังกายได้บ่เนี่ย ยามออกกำลังกายยามเช้ายามมื้อแลง เขาจะสร้างหมดแล้วเด้อ กลางเลยคืนใส่ สกายวอล์กสกาย
แปลกหูแปลกตาไปเยอะเลย นานๆไปที
เรียนไปเลยวันละ กิโล มาโดน โคกวิ่งงู ช้าง
ช้างสามตัว
มีบนนั่งอีกแล้ว
สงสัยจะยืนมอง
เดี๋ยวเกียงว่ารอเก่าว่า
เมืองสกลนคร ตอนนี้เราก็มุ่งหน้า ลงภูพานเป็นที่เรียบร้อยครับ
ไว้
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ถ่าย
พ่อก็
วิดีโอมาให้ชมเล็กๆน้อยๆ คลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณครับที่ติดตาม